สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ คือแนวคิดที่ว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่เนี่ย มันอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆทุกวันก็ได้
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาสำรวจแนวคิด 5 นิสัยที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ใน 1 ปีกันครับ ดูซิว่าแค่ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย ต่อเนื่องสัก 365 วัน มันจะสร้างความแตกต่างได้จริงไหม
ค่ะ จริง ๆ มันคือพลังของการสะสมนะคะ คล้ายๆ ดอกเบี้ยทบต้นเลย แต่เป็นการทบต้นทางพฤติกรรม
อ๋อ ครับครับ
ตอนแรกอาจจะแบบดูไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อย ๆ นะคะ ผลลัพธ์มันทวีคูณจนน่าทึ่งได้เลย
น่าสนใจมากครับ เหมือนการลงทุนในตัวเองระยะยาวเลย
ใช่ค่ะ นิสัยเล็ก ๆ ที่ดีนี่แหละค่ะ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงมาก ๆ
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ 5 นิสัยที่ว่าเนี่ยเริ่มจากข้อแรกเลย การจดบันทึกทุกวัน อันนี้หลายคนอาจจะนึกถึงไดอารี่หรือเปล่าครับ
อืม ก็ไม่เชิงว่าเป็นไดอารี่ซะทีเดียวนะคะ แต่มันก็คล้ายๆ แต่เป้าหมายจริง ๆ คือการได้เหมือนได้คุยกับตัวเอง
คุยกับตัวเอง
ค่ะทำให้ความคิดที่มันอาจจะฟุ้งๆ อยู่ในหัวเนี่ย มันจับต้องได้มากขึ้นชัดเจนขึ้น
ลองง่ายๆก่อนนอน ใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับ ทบทวนว่า เอ๊ะ วันนี้เราเรียนรู้อะไร มีอะไรอยากปรับปรุงพรุ่งนี้
อ๋อครับ พอเราเห็นความคิดตัวเองบนหน้ากระดาษหรือหน้าจอก็ได้นะคะ มันช่วยให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็เห็นการเติบโตของเราชัดขึ้นด้วย
เหมือนได้เคลียร์สมองแล้วก็ตั้งเป้าไว้ในตัวเลยนะครับ ต่อมานิสัยที่ 2 อ่านหรือฟังความรู้วันละ 10 นาที อันนี้ผมแอบสงสัยนิดนึงครับ แค่ 10 นาทีเองเหรอครับ มันจะพอเหรอ
คำถามดีค่ะ คือประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอค่ะ ไม่ใช่ปริมาณเยอะๆ ในครั้งเดียว
อ๋อ ความต่อเรื่องนี้เอง
ใช่ค่ะ การเติมความรู้ใหม่วันละนิด แม้จะแค่ 10 นาทีเนี่ย มันช่วยเปิดมุมมองเราทีละน้อยๆ ทำให้เรามีข้อมูล มีไอเดียใหม่ๆ ไปใช้ตัดสินใจได้ดีขึ้น
ครับ
อันนี้มันสอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าถ้าเราเก่งขึ้นวันละ 1%นะคะ พอครบปี โอ้โห
ต่างเยอะเลยไหมครับ
เกือบ 37 เท่าเลยนะคะ จากจุดเริ่มต้น
โห 37 เท่า ไม่น่าเชื่อว่าแค่ 1%ทุกวันจะสร้างผลขนาดนี้ได้
ใช่ค่ะ แค่ฟังอะไรดีๆ ตอนเดินทาง หรืออ่านบทความสั้นๆ ที่น่าสนใจก็ถือว่าเป็นการสะสมแล้วค่ะ
สุดยอดเลยครับ แสดงว่าความสม่ำเสมอมีพลังจริง ๆ นะครับเนี่ย จากเรื่องสมองมาเรื่องร่างกายกันบ้าง นิสัยที่ 3 คือ ขยับร่างกายอย่างน้อย 15 นาที อันนี้หลายคนอาจจะถอดใจ นึกว่าต้องไปฟิตเนสต้องออกกำลังหนัก
ไม่จำเป็นเลยค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ เป้าหมายหลักๆ คือแค่กระตุ้นให้เลือดลมมันไหลเวียน ให้ร่างกายมันได้ตื่นตัวบ้าง
ๆ ครับครับ
เพราะสุขภาพกายเนี่ยมันส่งผลโดยตรงต่อพลังงาน แล้วก็ประสิทธิภาพสมองเราจริง ๆ นะคะ
แล้วแค่ไหนถึงเรียกว่า ขยับครับ
ง่ายๆเลยค่ะ เดินเร็วๆ รอบบ้านก็ได้ plank สักนาที2นาทีหรือแบบเปิดเพลงโปรดแล้วเต้นๆ ไปตาม feel ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ
อ๋อทำง่ายๆที่บ้านก็ได้นี่นา
ใช่ค่ะ แล้วมีเคล็ดลับนิดนึงคือ ถ้าทำตอนเช้าได้จะดีมากเลย
ทำไมล่ะครับ
เหมือนการเป็นการ warm up สมองไปในตัวค่ะ ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ลดความเฉื่อยชา ทำให้เริ่มวันได้แบบสดชื่นขึ้น มีพลังมากขึ้น
เข้าทางเลยครับทำตอนเช้าเป็นการปลุกทั้งกายทั้งสมองเลยนะเนี่ย นิสัยที่ 4 อันนี้ก็น่าสนใจ วางแผนวันพรุ่งนี้ก่อนนอน บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันจะทำให้ชีวิตดูตึงๆ หรือเป็นระเบียบเกินไปหรือเปล่าครับ
จริงๆ อาจจะตรงกันข้ามเลยนะคะ การใช้เวลาไม่กี่นาทีจริง ๆ ค่ะ ก่อนนอน list คร่าวๆว่าพรุ่งนี้มีอะไรต้องทำสัก2-3อย่างที่สำคัญสำคัญ
ครับ
มันช่วยลดภาระการตัดสินใจตอนเช้าได้เยอะเลย ตอนเช้าสมองเราอาจจะยังตื่นไม่เต็มที่ใช่ไหมคะ พอมีแผนแล้วเราก็เริ่มวันได้เลยแบบมีทิศทาง
อ๋อ ลดเวลาคิดตอนเช้าไปได้เยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาพลังงานไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แทนที่จะเสียเวลาคิดว่า เอ๊ะ จะทำอะไรก่อนดี มันเหมือนสร้างอิสระให้ตัวเองในตอนเช้ามากกว่าค่ะ
เป็นการลด decision fatigue หรือความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจตั้งแต่ต้นวันเลยนะครับทำให้มีแรงไปทำเรื่องสำคัญสำคัญได้ดีขึ้น มาถึงนิสัยสุดท้ายครับ ขอบคุณสิ่งเล็กๆ ทุกวัน อันนี้ฟังดูดีนะครับ แต่มันทำงานกับสมองเรายังไงเหรอครับ
ค่ะ มันเหมือนการฝึกให้สมองเราสแกนหาสิ่งดีๆ รอบตัวนะคะ
สแกนหาสิ่งดีๆ
ใช่ค่ะ คือปกติในแต่ละวัน เราอาจจะเผลอโฟกัสไปที่ปัญหา หรือสิ่งที่ไม่พอใจ สิ่งที่ขาดไปใช่ไหมคะ
ครับ เป็นบ่อยเลย
แต่การที่เราตั้งใจมองหา แล้วก็รู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่นแบบ โอ๊ยวันนี้กาแฟอร่อยจัง หรือลมพัดเย็นดี หรือขอบคุณคำพูดดีๆ จากเพื่อนร่วมงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึ
มันเหมือนเราไปปรับจูนคลื่นสมอง ให้รับสัญญาณบวกได้ดีขึ้น ซึ่งมันช่วยลดความเครียด แล้วก็เพิ่มความรู้สึกดีๆ ความสุขในระยะยาวได้จริง ๆ ค่ะ
เหมือนเราเปลี่ยนแว่นที่ใช้มองโลกให้เห็นด้านบวกที่มีอยู่แล้วชัดขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการฝึกทัศนคติเชิงบวกที่ง่ายมากๆ แต่ส่งผลดีต่อสุขภาพจิตเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
งั้นสรุป 5 นิสัยเล็ก ๆ ที่ถ้าทำต่อเนื่องสักปีหนึ่ง อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ก็คือ จดบันทึกความคิด หาความรู้ใหม่วันละนิดหน่อย ขยับร่างกายให้ตื่นตัว วางแผนวันพรุ่งนี้ไว้ล่วงหน้า แล้วก็ฝึกขอบคุณสิ่งรอบตัว
ค่ะ ทั้งหมดนี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือการทำซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอนี่แหละค่ะ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ในระยะยาว
ครับผม งั้นสุดท้ายนี้ผมอยากชวนคิดแบบนี้นะครับ ถ้าวันนี้เราลองเลือกทำแค่หนึ่งนิสัยจาก 5 ข้อนี้ดู แล้วก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ 1 ปีข้างหน้า เราอาจจะเซอร์ไพรส์กับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็ได้
ค่ะ น่าลองมากๆเลยนะคะ
คำถามคือ นิสัยเล็กๆ ข้อไหนที่ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ มันอาจจะสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราได้ ในอีก 365 วันข้างหน้า ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ